สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ คุณครูผู้สอนนะคะคุณครูปอนั่นเองค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้เรื่อง มาตราตัวสะกดนั่นเองนะคะ มาตราตัวสะกดเราได้เรียนแม่กกแล้วก็แม่กบไปแล้วใช่ไหมคะที่ไม่ตรงตามมาตราวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแม่กลและแม่กดกันค่ะ ไม่ตรงตามมาตรานะคะก็จะมีแม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กดนั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะแม่กลนะคะก็จะมีตัวสะกดอยู่ทั้งหมดหกตัวได้แก่นอหนูยอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงลอจุฬานั่นเองนะคะเวลาอ่านออกเสียงก็จะเหมือน ตัวนอหนูสะกดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าอาหารนะคะอาหารเราจะสะกดด้วยรอเรือแต่เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเป็นนอหนูสะกดนั่นเองค่ะต่อไปคำว่าเหรียญสะกดด้วยตัวยอผู้หญิงเวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นนอหนูสะกดนั่นเองค่ะต่อไปคำว่าลูกบอลคำว่าบอลเห็นไหมคะสะกดด้วยตัวลอลิงเวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นนอหนูสะกดนั่นเองค่ะต่อไปคำว่าขอบคุณ คุณคำว่าคุณใช่ไหมคะสะกดด้วยนอเนนเวลาอ่านออกเสียงก็เป็นนอหนูนั่นเองค่ะต่อไปเรามาอ่านแม่กลพร้อมกันค่ะ อย่างคำแรกนะคะคำว่าผลไม้ สะกดด้วยตัวลอลิงอ่านออกเสียงเป็นนอหนูสะกดนั่นเองค่ะบริการบริการสะกดด้วยตัวรอเรือกตัญญูสะกดด้วยตัวยอผู้หญิงคุณภาพสะกดด้วยตัวนอเนนวานอนสะกดด้วยตัวรอเรือ กลอนสะกดด้วยตัวนอหนูการบ้านสะกดด้วยตัวรอเรือคำว่าบ้านก็สะกดด้วยตัว นอหนูนั่นเองบึงกาฬลอจุฬาใช่ไหมคะก็อ่านออกเสียงเป็นนอหนูนะคะต่อไปกุญแจสะกดด้วยตัวยอผู้หญิงเนนสะกดด้วยตัวรอเรือทหารสะกดด้วยตัว รอเรือของขวัญสะกดด้วยตัวยอผู้หญิงเห็นไหมคะล้วนแล้วอยู่ในมาตราแม่กลทั้งนั้นเลยนะคะ อ่าต่อไปนะคะแม่กดบ้างแม่กดนะคะจะมีตัวสะกดที่เยอะที่สุดนะคะมีทั้งหมดสิบหกตัวด้วยกันนะคะได้แก่ตัวจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอประตักทอฐานทอมณโฑทอผู้เฒ่าดอเด็กตอเต่าตอถุงทอทหารตอธงสอศาลาสอฤษีสอเสือนะคะจะออกเสียงเหมือนมีตัวดอเด็กสะกดหมดเลยนะคะ อ่าอย่างเช่นคำว่าบวชสะกดด้วยตัวชอช้าง เวลาอ่านออกเสียงก็จะเหมือนดอเด็กสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่า คำว่ารถไฟนะคะคำว่ารถไฟสะกดด้วยตัวทอถุง เวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นดอเด็กสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไป คำว่าอาวุธอ่ะอาวุธทอธง เวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นดอเด็กนั่นเองนะคะ ต่อไปกระดาษสอฤษีสอฤษีเวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นดอเด็กสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าตำรวจ จอจานสะกดก็จะอ่านออกเป็นดอเด็กสะกดนั่นเองนะคะ ต่อไปมาอ่านแม่กดพร้อมกันค่ะคำแรกนะคะคำว่าอิฐอ่าอิฐจะสะกดด้วยทอฐาน ปราสาทสะกดด้วยทอทหาร กาสะกดด้วยตัวสอโซ่ พิเศษสะกดด้วยตัวสอฤษี อุทิศสะกดด้วยตัวสอศาลา เมตตาสะกดด้วยตัวต่อเต่า พัฒนาสะกดด้วยตัวต่อผู้เฒ่า ปรากฏสะกดด้วยตัวต่อประตัก กฎหมายสะกดด้วยตัวดอชดา พลาสติกสะกดด้วยตัวสอเสือ เพชรสะกดด้วยตัวชอช้างและรอเรือ อำนาจสะกดด้วยตัวจอจานนั่นเองค่ะ อ่าเป็นไงบ้างคะ เราได้เรียนรู้มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดสี่มาตราด้วยกันนะคะ ได้แก่แม่กก แม่กบ แม่กด แล้วก็แม่กลนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะว่าแต่ละมาตราเนี่ยนอกจากตัวกอไก่อ่ะแม่กบก็คือกอไก่ แม่กลก็คือนอหนู แม่กดก็คือดอเด็ก แล้วก็แม่กบก็คือบอใบไม้ นอกจากตัวเหล่านี้แล้วมีตัวสะกดอะไรอีกบ้างนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ